โมทนาขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่ได้มีโอกาส มารับใช้พระวจนะธรรมของพระเจ้ากับคริสตจักรบ้านแห่งพระพรอีกครั้งหนึ่งรู้สึกขอบคุณพระเจ้าขอบคุณท่านศาสนาจารย์ทรงเกียรตินะครับที่ให้โอกาสข้าพเจ้าที่จะมารับใช้พระวจนะธรรมของพระเจ้า ก่อนที่ เราจะศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้าขอพี่น้องก้มศีรษะลง อธิษฐานทูลขอจากพระเจ้าที่พระเจ้าจะเจิมพวกเราที่จะเข้าใจความล้ำลึกของพระวจนะธรรมของพระองค์ร่วมใจการอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาที่รักโมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับความรักเมตตาของพระองค์ ที่มีต่อพระองค์อย่าเหลือล้น โมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่ที่พระองค์ประทานให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อปฏิบัติรับใช้พระองค์พระบิดาเจ้าในเช้าวันนี้เราเข้ามาอย่างพระวิหารของพระเจ้าเพื่อที่เราจะศึกษาพระวจนะธรรมของพระองค์ขอโปรดเปิดตาใจของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเข้าใจความล้ำลึกของพระวจนะธรรมของพระองค์ขอรับการทรงนำที่มาจากพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ผู้นำได้อ่านไปแล้วในเช้าวันนี้อยู่ในโคโลสีบทที่2ข้อที่6ถึงข้อที่7หัวข้อที่ข้าพเจ้า ให้ไปแล้วนั่นคือสู่ความไพบูลย์ในองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องครับ เมื่อเรา มาเป็นคริสเตียน เป้าหมายสูงสุดของการเป็นคริสเตียนเนี่ยคือเราจะเติบโตเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่เรามาเชื่อพระเจ้า เรามาเป็นผู้เชื่อ เราก็อยากจะเติบโต เป็นผู้ใหญ่เป็นขั้นเป็นตอนในองค์พระเยซูคริสต์ พระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับเป็นจดหมายฝากของอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายฝากฉบับนี้ถึงคริสตจักรโคโลสี มีนักศาสนศาสตร์หลายท่านบอกว่าอาจารย์เปาโล ไม่มีโอกาสได้ไป ที่คริสตจักรแห่งนี้แต่ว่าอาจารย์เปาโลคิดถึงคริสตจักรแห่งนี้อาจารย์เปาโลถึงเขียนจดหมายนะครับมีนักศาสนศาสตร์หลายท่านบอกว่าอาจารย์เปาโลเขียนจดหมาย ฝากฉบับนี้มีผู้ช่วย คือ หลายๆท่านนะครับที่ช่วยอาจารย์เปาโล แต่ที่น่าสนใจครับพี่น้องครับจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลฉบับนี้ เขียนถึงคริสตจักรโคโลสีที่เผชิญความท้าทาย เราจะมาดูด้วยกันครับว่าคริสตจักรแห่งนี้เขาเผชิญความท้าทายอะไรบ้างครับ ในสมัยนั้นคริสตจักรโคโลสีเผชิญความท้าทายคือ มีคนกลุ่มหนึ่งพยายามเข้ามาในคริสตจักรให้ความคิดของคริสตจักร ไปในทางที่ขัดแย้งกับคำสอนของอาจารย์เปาโล ขัดแย้งกับคำสอนของคริสตจักรคือ มี คนกลุ่มหนึ่งเข้ามาในคริสตจักรบอกว่าการที่คริสเตียนจะเป็นคริสเตียนที่สมบูรณ์และได้รับความรอดจริงๆได้นั้นนะครับ คือคริสตจักรจะต้องผสมผสานความเชื่อกับไปดั้งเดิมครับแล้วก็มีปรัชญาต่างๆเข้ามาในชีวิตนะครับที่ทำให้คริสเตียนในสมัยนั้นไขว้เขวครับว่าเอ๊ะอะไร ส่วนหนึ่งที่เป็นชาวยิวนะครับที่เป็นมาเป็นคริสเตียนอยู่แล้วนะครับต้องเผชิญความท้าทายคือ ถูกสอนว่าถ้าจะเป็นคริสเตียนที่สมบูรณ์เนี่ยครับต้องผสมผสานความเชื่อของท่านเนี่ยคือ ความเชื่อดั้งเดิมของชาวยิวนะครับต้องผสมผสาน กับคนที่มาเป็นคริสเตียนคนใหม่ที่ไม่ใช่ชาวยิวนะครับต้องผสมผสานความเชื่อกับปรัชญา คือสติปัญญาความรู้ของโลกนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นความท้าทายของคริสตจักรนะครับทำให้คริสตจักรไม่เจริญเติบโตทำให้คริสตจักร หวั่นไหวว่าการเจริญเติบโตของฝ่ายวิญญาณเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับความเชื่อมันเกี่ยวข้องอะไรกับความเชื่อดั้งเดิมซึ่งเป็นธรรมบัญญัติของชาวยิวมันเกี่ยวอะไรกับปรัชญานะครับไม่เกี่ยวเลยนะครับดังนั้น เป็นความท้าทายของคริสตจักรเมื่ออาจารย์เปาโลได้ยินได้ฟังสิ่งเหล่านี้อาจารย์เปาโลเลยเขียนจดหมายฝากฉบับนี้ครับเพื่อจะหนุนใจคริสตจักรในโคโลสีว่าการที่จะไปสู่ความเจริญเติบโตสู่ความไพบูลย์ในองค์พระเยซูคริสต์นี่คือมีในพระเยซูคริสต์เท่านั้นนะครับพระเยซูคริสต์ต้องเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ นั้นอาจารย์เปาโลก็พูดถึงชีวิตส่วนตัวอาจารย์เปาโลในการเขียนจดหมายและอาจารย์เปาโลพยายามแก้ไข คำสอนต่างๆที่มันผิดเพี้ยนไปจากพระคัมภีร์นะครับสิ่งที่สำคัญอาจารย์เปาโลพยายาม หนุนใจคริสตจักรในโคโลสีให้ยึดพระเยซูคริสต์เอาไว้นะครับ อาจารย์เปาโลเขียน จดหมายฝากไปถึงคริสตจักรหลายๆที่นะครับ โดยเฉพาะคริสตจักรในฟิลิปปีบทที่3ข้อ8ข้อ9อาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าไม่ใช่พระเยซูคริสต์ทุกอย่างเป็นเหมือนหยากเยื่อนั่นหมายความว่าอาจารย์เปาโลให้คริสตจักร ยึดพระเยซูคริสต์เน้นพระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียวนะครับให้เรามาดูครับว่า อาจารย์เปาโลพูดถึง การเป็นผู้ใหญ่เจริญเติบโตสู่ความไพบูลย์ในองค์พระเยซูคริสต์นั้นต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างอาจารย์เปาโลได้ เริ่มต้นแบบนี้นะครับ ว่า ใน ข้อที่6ข้อที่7ข้าพเจ้าขออนุญาตจะอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ เหตุฉะนั้นเมื่อท่านได้รับพระเยซูคริสต์ ฉันแล้วฉันใดจงปฏิบัติพระองค์ด้วยฉันนั้น จงหยั่งรากและก่อร่างสร้างขึ้นใหม่ในพระองค์และมั่นคงในความเชื่อตามที่ได้รับคำสั่งสอนมาแล้ว และจงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับอาจารย์เปาโลเริ่มต้นว่า เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วนะครับยึดพระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียว เราจะเติบโตได้นะครับต้องปฏิบัติพระองค์ด้วยฉันนั้นนั่นหมายความว่า ต้องเดินไปกับพระองค์นะครับ ใช้ชีวิตกับพระองค์เติบโตไปกับพระองค์แล้วเราจะเติบโตไปกับพระองค์ได้ยังไงในข้อคัมภีร์นี้มี4อย่างที่เราจะมาดูด้วยกันนะครับอาจารย์เปาโลได้หนุนใจคริสตจักรในโคโลสี ว่าในการเติบโต เดินไปกับพระองค์เพื่อได้เติบโตสู่ความไพบูลย์ในองค์พระเยซูคริสต์นั้นมี4อย่าง 1อาจารย์เปาโลบอกว่าอยู่ในข้อที่7นะครับ จงหยั่งราก นั่นหมายความว่าคริสเตียนเนี่ยครับ จะเติบโตได้ต้องมีฐานเหมือนบ้านนะครับ ฐาน ถ้าไม่มีฐานพื้นฐานภาษาอังกฤษใช้ว่า foundation ถ้าไม่มี พื้นฐานที่ดี บ้านจะไม่ สามารถเป็นบ้านที่มั่นคงได้ เหมือนกันนะครับคริสเตียนชีวิตของคริสเตียนถ้าเราไม่มีพื้นฐานด้านฝ่ายจิตวิญญาณที่ดีเราไม่สามารถที่จะเป็นคริสเตียนที่มั่นคงและเป็นคริสเตียนที่เจริญเติบโตได้ แล้วเราพื้นฐานของคริสเตียนมีอะไรบ้างครับ แน่นอนครับ พระวจนะของพระเจ้า อาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายฝากฉบับหนึ่งที่หนุนใจ ทิโมธีนะครับ2ทิโมธีบทที่3ข้อ16 17อาจารย์เปาโล หนุนใจทิโมธีว่าจะเป็นผู้รับใช้ที่เข้มแข็งได้ จะต้องเป็นผู้รับใช้ที่มีพื้นฐาน บนพระวจนะของพระเจ้า2ทิโมธีบทที่3ข้อ6ข้อ7บอกว่าพระวจนะ ของพระเจ้าทุกตอนได้รับการดลใจมาจากพระเจ้านะครับพระวจนะพระเจ้าไม่ใช่เป็นคำพูดของคนพระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่เป็นคำสอนของมนุษย์แต่ได้รับการดลใจที่มาจากพระเจ้า มีประโยชน์อะไรบ้างครับมีประโยชน์หลายอย่างมีประโยชน์ด้านการสั่งสอนว่ากล่าวตักเตือนนะครับสุดท้ายในข้อที่17บอกว่าเพื่อที่คนของพระเจ้าจะพร้อมในการทำดีทุกอย่าง พระเยซูคริสต์ก็พูดถึง การมีพระวจนะของพระเจ้ามัทธิวบทที่4ข้อที่4พระเยซูคริสต์พูดว่ามนุษย์จะบำรุงอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องเติบโตด้วยพระวจนะของพระเจ้าที่มาจากพระโอษฐ์ของพระองค์นะครับ พี่น้องครับ1เปโตรบทที่2ข้อที่2หนุนใจคริสตจักรในสมัยนั้นอาจารย์เปโตรบอกว่าคริสเตียนจะเติบโตได้ต้องดื่มน้ำนม คือพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องครับอันนี้คือเป็นฐานที่สำคัญของคริสเตียน ถ้าเราจะเติบโตได้ กว่าก่อนที่เราจะเติบโตเราต้องมีฐานที่ดีนั่นคือพระวจนะของพระเจ้า ประการที่สอง ในตอนนี้นะครับอาจารย์เปาโลบอกว่า อย่างรากไม่พอครับ ก่อร่างสร้างขึ้นใหม่ครับต้องได้รับการสร้างใหม่จากพระเยซูคริสต์นะครับ2โครินธ์บทที่4ข้อที่7บอกว่าในภาชนะดินนั้นมีของล้ำค่า ของล้ำค่านั่นคืออะไรครับคือพระเกียรติคุณของพระเจ้า คือรับการสร้างใหม่จากพระองค์2โครินธ์บทที่5ข้อ17ผู้ใดที่อยู่ในพระคริสต์คนนั้นถูกสร้างใหม่สิ่งเก่าๆก็ล่วงไป ทุกอย่างกลายเป็นสิ่งใหม่นะครับดังนั้น คริสเตียนจะเจริญเติบโตได้นอกจากการมีฐานบนพื้นฐานพระวจนะของพระเจ้าแล้ว ต้องก่อร่างสร้างขึ้นใหม่นั่นคือยอมให้พระองค์สร้างชีวิตเขา นะครับยอมให้พระเยซูคริสต์สร้างชีวิตเราปรุงแต่งชีวิตเราด้วยพระวจนะธรรมของพระองค์เราจะโตได้นะครับ ประการที่3ที่คริสเตียนจะเจริญเติบโตได้นั้นต้องมั่นคงในความเชื่อนะครับต้องมั่นคงในความเชื่อ ในโคโลสีบทที่2ข้อ6ข้อ7นี่กล่าวไว้ชัดเจนนะครับว่า คริสเตียนจะเจริญเติบโตได้ โดยเฉพาะข้อที่7บอกว่า และมั่นคงในความเชื่อ ความเชื่อเราไม่สามารถซื้อได้ครับพี่น้องครับ แต่ความเชื่อสามารถที่จะนำเราไปสู่การเจริญเติบโตสู่ความไพบูลย์ในองค์พระเยซูคริสต์ได้พระคัมภีร์พูด เรื่องความเชื่อ หลายครั้งนะครับความเชื่อเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากเป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่เป็นองค์ประกอบของคริสเตียนที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งที่คริสเตียนจะต้องยึดเอาไว้นะครับ เราเดินด้วยความเชื่อไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นเพราะเราฐานะเราเป็นคริสเตียน เราไม่สามารถที่เห็นพระเยซูคริสต์กับตาได้แต่ว่าเราเห็นพระเยซูคริสต์ผ่านทางความเชื่อ พระคัมภีร์พระธรรมฮีบรูบทที่11ข้อที่1อธิบายความเชื่อชัดเจนว่าเป็น ความเชื่อเป็นสิ่งที่เราไม่เห็นแต่เราหวังไว้เราหวังไว้ว่ามีจริงนะครับ ฮีบรูบทที่11ข้อ6บอกว่าผู้ที่ไม่มีความเชื่อไม่สามารถพอพระทัยของพระเจ้าได้ ความเชื่อเป็นสิ่งหนึ่งที่จะยึด คริสเตียนเอาไว้ผู้เชื่อไว้ที่เจริญเติบโตภายใต้พระคุณของพระองค์ ตอนที่พระเยซูคริสต์ทำภารกิจของพระองค์ พระเยซูคริสต์ชี้ให้สาวกของพระองค์ ให้เห็นถึงความสำคัญของความเชื่อ ยึดความเชื่อเอาไว้ พระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่ชี้ให้เราเห็นชัดเจนนะครับในสมัยที่พระเยซูคริสต์ทำภารกิจของพระองค์ ในมาระโกบทที่4ข้อที่35ถึงมาระโกบทที่5ข้อที่1 พระเยซูคริสต์ ให้สาวกมีประสบการณ์ ด้านความเชื่อกับพระองค์ตอนที่พระเยซูคริสต์จะ เทศนาสั่งสอนแล้วช่วงบ่ายจาก ช่วงเย็นจะข้ามฟากไปอีกฟากหนึ่งของ ทะเลกาลิลี ระหว่างทาง ตอนที่พระองค์กับ สาวกขึ้นบนเรือ แล้วพระคัมภีร์บอกว่าตอนนี้พระองค์ไป เรือไม่ใช่มีเพียง เรือของพระองค์เท่านั้นนะครับเรือลำอื่นๆก็มีด้วยนะครับ แต่ระหว่างทางพี่น้องครับ จู่ๆก็เกิดพายุครับ พายุขึ้น สนั่นหวั่นไหวนะครับ แล้วก็จน เรือของสาวกของพระองค์ จะจมอยู่แล้วนะครับพระองค์สอนทั้งวันอาจจะเหนื่อยนะครับไปนอนท้ายเรือและสาวกคนหนึ่งไปปลุกพระองค์ขึ้นว่า คำพูดที่น่าสนใจมากครับ สาวกของพระองค์ มีความ เป็นห่วงว่าเขาจะจมน้ำอยู่แล้วนะครับ ไปหาพระองค์แทนที่จะบอกพระองค์ว่าพระองค์ช่วยเราช่วยเรานะครับแต่ ไปบอกพระองค์ว่าพระองค์เนี่ยเราจะจมอยู่แล้วนะครับ แต่พระเยซูคริสต์ลุกขึ้น บอกกับ พายุครับพายุก็สงบลงแต่ที่สิ่งที่น่าสนใจครับพี่น้องครับ พระเยซูคริสต์ถามสาวกของพระองค์ว่า ท่านไม่มีความเชื่อหรือ นั่นชี้เราเห็นว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้องครับปัจจุบันนี้เราเผชิญความท้าทาย เราไม่สามารถที่ไปนมัสการที่โบสถ์ได้ เราไม่สามารถที่ไป นมัสการปกติที่ ต่างๆได้เพราะเราเผชิญความท้าทายโควิด -19 เป็นโรคระบาดที่ ทำให้ทั่วโลก ท้าทายครับมีคนตายมากมาย แต่ก็ขอบคุณพระเจ้า เราใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยครับเราไม่รู้เลยว่าเราไปไหนมาไหนเราจะเจอกับคนไหนบ้างคนที่ผู้คนที่เราไปเจอเขาเราไม่รู้ว่าเขาไปที่ไหนมานะเราไม่รู้ครับพี่น้องครับ เราเดินด้วยความเชื่อ แต่พระคัมภีร์ตอนนี้ชี้เราเห็นว่า ในชีวิตของคริสเตียนเนี่ยครับ ถ้าเราจะสามารถเติบโต สู่ความไพบูลย์ในองค์พระเยซูคริสต์ได้ท่ามกลางความท้าทายของชีวิตท่ามกลางความท้าทายของโลกความเชื่อนี่แหละครับจะยึดเราเอาไว้ความเชื่อนี่แหละครับจะทำให้เราเติบโตได้ ถ้าเรามีความเชื่อเราสามารถผ่านพ้นความท้าทายของทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราได้ ประการสุดท้ายครับพี่น้องครับ ในข้อที่7บอกว่า จงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณพระเจ้า ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับการเจริญเติบโตของคริสเตียนครับการขอบพระคุณพระเจ้า เกี่ยวครับพี่น้องครับ การขอบพระคุณพระเจ้าเป็นสิ่งหนึ่งที่ ชี้เราเห็นว่าคริสเตียนคนนั้นเจริญเติบโต หรือเปล่า นะครับ เทสโลนิกาบทที่5ข้อ18จงขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณีนี่แหละคือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่อยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ การขอบพระคุณพระเจ้าเป็นสิ่งหนึ่งที่ชี้ให้คริสเตียนคนนั้นว่าเขาเจริญเติบโตหรือเปล่า เขาเติบโตขนาดไหน เขาสามารถขอบคุณพระเจ้าได้หรือเปล่าถ้าคริสเตียนเจริญเติบโตได้คริสเตียนคนนั้นจะต้องเป็นคริสเตียนที่สามารถที่ขอบพระคุณพระเจ้าได้ พี่น้องครับ พระวจนะของพระเจ้าในมาระโกบทที่10ข้อที่46ถึง52ตอนที่พระเยซูคริสต์ทำภารกิจของพระองค์ มี คน ที่เป็นโรคเรื้อน10คน พยายามร้องทูลพระเจ้าว่าพระเจ้าข้าพระเจ้าข้าช่วยเราด้วย เพราะ คนที่เป็นโรคเรื้อน10คนนั้นไม่สามารถไปพึ่งใครได้นะครับ ต้องไปอยู่นอกเมือง แต่เมื่อพระเยซูคริสต์ผ่านมาพระเยซูคริสต์เห็นเขาพระเยซูคริสต์สงสารเขา และพระเยซูคริสต์ รักษาเขา เมื่อ คนเป็นโรคเรื้อน10คนนี้หายจากการเป็นโรคเรื้อนนะครับพี่น้องครับ รู้ไหมครับว่ามีหนึ่งคนที่กลับมาขอบคุณ พระเยซูคริสต์ สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นพระเยซูคริสต์ให้ความสำคัญกับคนนี้ ซึ่งเป็นชาวซามาเรียว่าถามว่า9คนหายไปไหนนะครับ คนนี้ตอบไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆคนนี้มาขอบคุณพระเยซูคริสต์แต่พระเยซูคริสต์ให้เครดิตว่า สิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากนะครับ1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อที่18ชี้เราชัดเจนนะครับว่าการขอบพระคุณพระเจ้าเป็นการนมัสการพระเจ้าที่พอพระทัยพระเจ้านะครับ สิ่งหนึ่งที่ เทสะโลนิกา พูดถึงนะครับอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายถึงเทสะโลนิกา3สิ่งที่คริสเตียนต้องยึดไว้คือ จงชื่นบานอยู่เสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอแต่สิ่งที่สำคัญที่3นี่คือจงขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณีนี่แหละคือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่อยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ เราได้เห็นตัวอย่างจาก คนเป็นโรคเรื้อน10คน หนึ่งเดียวเท่านั้นกลับมาขอบคุณพระเจ้า พระเยซูคริสต์ให้ความสำคัญกับคนที่กลับมาขอบคุณพระเจ้าเขาเห็นถึงพระคุณของพระเจ้า การขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีนั่นหมายความว่าชีวิตของคริสเตียนคนนั้นเขาสามารถที่จะชื่นชมยินดีได้ในทุกสถานการณ์ชี้เราเห็นว่าคริสเตียนคนนั้นเขาเจริญเติบโตของพระเจ้าจริงๆเพราะแม้สถานการณ์ในความท้าทายเขายังสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้ พี่น้องครับอันนี้เป็นคุณสมบัติของการเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณของคริสเตียน วันนี้ พระวจนะของพระเจ้าโคโลสีบทที่2ข้อ6ข้อ7ชี้เราเห็นว่า คริสเตียนจะเจริญเติบโตสู่ความไพบูลย์ในองค์พระเยซูคริสต์ได้ จะต้องมีองค์ประกอบ จะต้องมีขั้นมีตอน จะต้องพิสูจน์ได้ว่าหนึ่ง คริสเตียนคนนั้น เขามีพื้นฐานด้านพระวจนะของพระเจ้าดีพอยัง และเขาก่อร่างสร้างขึ้นมาเขายอมให้พระเจ้าสร้างชีวิตเขายัง ยอมให้พระเจ้าปรุงแต่งชีวิตเขายัง ตัวเราเองนะเราเป็นเพียงแค่ภาชนะดินที่ไม่มีค่าอะไรเลย แต่ คุณค่าที่พระเจ้าได้ใส่ เข้าไปใน ภาชนะดินนั้นคือพระกิตติคุณของพระเจ้ายอมให้พระองค์นำชีวิตเขายอมให้พระองค์ปรุงแต่งชีวิตเขา คนคริสเตียนคนนั้นจะเจริญเติบโตสู่ความไพบูลย์องค์พระเยซูคริสต์ประการที่สามคริสเตียนคนนั้นต้องมั่นคงในความเชื่อ ความเชื่อเท่านั้นครับที่จะยึดคริสเตียนเอาไว้ที่จะเจริญเติบโตภายใต้พระคุณพระองค์ ประการสุดท้ายคริสเตียนคนนั้น รู้จักที่จะขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าจงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณพระเจ้านั่นหมายความว่า ไม่ว่าสถานการณ์ไหนเราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้ไม่ว่าสถานการณ์ไหนเราขอบพระคุณพระเจ้าได้ชี้เราเห็นว่าเราเจริญเติบโตในฝ่ายวิญญาณเราเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณเพราะเราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้เพราะการขอบพระคุณพระเจ้าเป็นการนมัสการที่พอพระใจพระเจ้าที่อยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เชื่อเหลือเกินว่า ชีวิตคริสเตียนจะเจริญเติบโตภายใต้พระคุณของพระเจ้าได้สู่ความไพบูลย์องค์พระเยซูคริสต์นั้นหนึ่ง ต้อง หยั่งราก ในพระวจนะของพระเจ้า ก่อร่างสร้างขึ้นใหม่ยอมพระองค์ปรุงแต่งชีวิตเรามั่นคงในความเชื่อและบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณพระองค์อาเมน